สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Das Auto Thailand นะครับ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดู VOLVO C40 Recharge รถยนต์สไตล์ SUV Coupe ที่มีการใช้ CMA Platform เหมือนกับตัว XC40 Recharge รถฝาแฝดของตัว C40 นะครับ และรถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์คันแรกของค่าย VOLVO ที่จะถูกวางขายเฉพาะเวอร์ชันรถไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ เบนซินดีเซลหรือไฮบริดไม่มีให้เลือกในรุ่นนี้นะครับ คำถามแรกเลย C40 ต่างกับ XC40 ยังไง จุดเด่นๆเลยนะครับ คือการดีไซน์ของช่วงท้ายรถ C40 จะเป็นแนวคูเป้หลังคาจะลาดลงไปนะครับ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น บริเวณไฟท้ายของรถนะครับ ถูกดีไซน์มาใหม่เพื่อให้มีความโมเดิร์นและทันสมัยมากขึ้น และสอดคล้องกับดีไซน์คูเป้ของตัวรถ เราจะเห็นนะครับว่าด้านหลังของ C40 เนี่ยไม่มีใบปัดน้ำฝนด้านหลัง และยังมีสปอยเลอร์ 2 อันที่ช่วยเรื่องของ Aerodynamic นะครับ ซึ่งจะส่งผลให้อัตราการสิ้นเปลืองต่ำกว่าตัว XC40 นะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าของรถนะครับ จะเห็นได้ว่ากระจังหน้าเนี่ยมาเป็นแบบปิดทึบที่ถูกพ่นสีเป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมไฟหน้ารุ่นใหม่ที่ VOLVO เคลมว่าตัว LED เนี่ยมีลักษณะคล้ายๆค้อนของทอนะครับ ที่มาพร้อมเทคโนโลยีที่เรียกว่า Pixel Headlight นะครับ คือไฟหน้าเนี่ยจะสามารถเลือกจุดที่จะส่องสว่างบนถนนได้อย่างแม่นยำ เพื่อให้ผู้ที่ร่วมใช้ถนนเนี่ยไม่แสบตาจากไฟหน้ารถเรานะครับ ตัว XC40 ที่เป็นโมเดล Facelift เนี่ยก็จะมาพร้อมไฟหน้ารุ่นใหม่นี้เช่นกันครับ มาในเรื่องของการชาร์จแบตบ้างนะครับ VOLVO C40 ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด 78 กิโลวัตต์ชั่วโมง จะรองรับการชาร์จแบบกระแสตรงหรือ DC ที่ความเร็วถึง 150 กิโลวัตต์ แบตจะเต็มภายใน 40 นาทีนะครับ ส่วนการชาร์จที่เสาธรรมดาแบบ 11 กิโลวัตต์ แบตก็จะเต็มภายใน 8 ชั่วโมงนั่นเอง
Since you've been gone, been dancing on my own.
ตอนนี้เราก็จะมาดู interior หรือภายในรถกันบ้างนะครับ เรื่องของการออกแบบและดีไซน์เนี่ยจะเหมือนตัว XC40 ข้อแตกต่างหลักๆเลยนะครับ คือวัสดุที่ VOLVO เลือกใช้ทำภายในรถ ตัว C40 เนี่ยก็จะเป็นรถคันแรกของค่าย VOLVO ที่ไม่มีการใช้หนังสัตว์แท้ๆในการทำภายในแม้แต่ชิ้นเดียว และมีการใช้พลาสติกรีไซเคิลอีกด้วย แต่ก็ยังให้feeling ความหรูหราซึ่งไม่ต่างจากหนังแท้เลย อย่างบริเวณตรงเบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเทียมที่มีพื้นผิวสากสลับกับหนังที่มีพื้นผิวเรียบ ตอนนี้เรามาดูเรื่องของหน้าจอกลางกันบ้างนะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการ control รถคันนี้ ใช้งานง่ายนะครับผม มี Google Map ในตัวด้วย เรื่องของการควบคุมแอร์นะครับ ก็จะต้องควบคุมผ่านหน้าจอนี้เช่นกัน ที่เก็บของตรงคอนโซลกลางนะครับ มีถาดสำหรับชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย แล้วก็มี USB Type C ให้ใช้ชาร์จโทรศัพท์อีก 2 รูนะครับ จุดที่ 2 คือเรื่องของหลังคานะครับ VOLVO C40 มาพร้อมหลังคาแก้วที่ทอดยาวไปกับตัวรถจนถึงด้านหลัง แต่ไม่สามารถเปิดปิดได้ อีกหนึ่งไฮไลท์ของการออกแบบภายในของรถคันนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดตอนกลางคืนนะครับ นั่นก็คือลวดลายของแผ่นประดับที่อยู่บริเวณคอนโซลหน้าและประตูหน้าของตัวรถนะครับ ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากเทือกเขาบริเวณทวีปสแกนดิเนเวียน และเมื่อไฟส่องลงไปแล้วเนี่ยโอ้โห สวยมากๆครับ ด้วยความที่รถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถ SUV ทำให้การขึ้นลงรถเนี่ยทำได้ง่ายมากๆ เบาะด้านหน้าเนี่ยครับสามารถปรับได้หลายทิศทาง และยังมีถาดรองขาด้านหน้าที่เราสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกไว้ support ขาส่วนบนได้อีกด้วยครับ ด้านหลังการขึ้นลงก็ทำได้ง่ายเช่นกันครับ แต่อาจจะต้องระวังหัวนิดนึงเพราะว่าหลังคามันจะเตี้ยกว่าด้านหน้า พื้นที่ข้างหลังนะครับโอเคใช้งานได้ เข่าเนี่ยไม่ติดกับเบาะหน้าจนเกินไป ด้วยหลังคาที่ลาดลงข้างหลังเนี่ยอาจจะทำให้หัวของบางคนเนี่ยติดได้นะครับเวลานั่ง ตัว XC40 จะนั่งสบายกว่านะครับ บริเวณเบาะหลังเนี่ยผมรู้สึกว่าเบาะมันค่อนข้างสั้นทำให้บริเวณขาส่วนบนและเข่าเนี่ยถูก support ได้ไม่เต็มที่ ในจุดนี้นะครับตัว Hyundai Ioniq 5 กับ Kia EV6 จะทำได้ดีกว่านะครับ เช่นเดียวกับอุโมงค์บริเวณพื้นด้านหลังนะครับทำให้เวลามีคนนั่งตรงกลางเนี่ยจะนั่งไม่ค่อยสบายนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็จะมีรูเสียบ USB-C 2 รูให้ใช้งานครับ เรามาดูบริเวณที่เก็บของด้านหลังของรถคันนี้กันบ้างนะครับ สามารถเปิดโดยการใช้เท้าเตะลงไปที่เซ็นเซอร์ข้างล่าง ท้ายมันก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ ความจุในการเก็บของนะครับอยู่ที่ 413 ลิตร ซึ่งน้อยกว่า XC40 อยู่ประมาณ 40 ลิตรนะครับ เบาะหลังก็ยังสามารถพับแยกแบบ 60-40 ได้เช่นกัน หรือว่าจะพับให้ราบไปหมดก็ได้นะครับ บริเวณด้านใต้ของ trunk ด้านหลังเนี่ยเราก็ยังมีพื้นที่ให้สำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ และบริเวณใต้ฝากระโปรงหน้าเนี่ยก็ยังมีที่เก็บของเช่นกัน ความจุอยู่ที่ 31 ลิตร สามารถเก็บพวกสายชาร์จอะไรอย่างนี้ได้นะครับ บริเวณด้านใต้เนี่ยก็จะมีช่องให้สำหรับใส่พวกอุปกรณ์ปะยางและที่ปั๊มลมยางนั่นเองครับ
เราก็มาลองขับ Volvo C40 Recharge Twin กันนะครับ จะเห็นนะครับผม หลังคาด้านบนเนี่ยเป็นหลังคาที่ทอดยาวไปถึงข้างหลังเลย ไม่มีรอยต่อตรงกลางด้วย แต่ว่าประเด็นเนี่ยคือมันเปิดปิดม่านไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัวมันเองก็เปิดปิดไม่ได้ด้วย แดดเมืองไทยอย่างเราเนี่ยคงร้อนเผาตายเลยนะฮะ ถ้าเป็นของตัว XC40 เนี่ยครับผม มันก็ยังจะมีม่านที่คอยเปิดปิดได้ และตัวมันเองก็เปิดปิดได้ด้วยเช่นกัน position ในการนั่งเนี่ยสูงนะครับ ด้วยความที่มันเป็น SUV เราก็จะมองเห็นได้ไกล แล้วก็ทัศนวิสัยดีครับผมกระจกมองข้างในใหญ่ ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยความที่มันเป็นรถคูเป้ฟอร์มข้างหลัง มันลาดลงไปอย่างเงี้ยครับผมทำให้ทัศนวิสัยที่มองด้านหลังเนี่ยครับไม่ดีมากขนาดนั้น
แต่นั่นก็ไม่เป็นปัญหานะครับ เวลาเราถอยรถหรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ย เพราะว่า Volvo คันนี้เนี่ยมาพร้อมระบบกล้องแบบ 360 องศาที่มองจากข้างบนนะครับ หรือว่าจะมองจากข้างหน้าด้านหลังหรือข้างๆก็ได้เหมือนกันครับ
อัตราเร่ง0ถึง100 ของ Volvo C40 Recharge Twin ครับจะอยู่ที่ 4.7 วินาทีนะครับ Volvo C40 คันนี้นะครับผมมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัววางที่เพลาขับเคลื่อนหน้าแล้วก็เพลาขับเคลื่อนหลัง เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับผมกำลังอยู่ที่ 408 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับรถ SUV นะครับผม และยิ่งเป็นด้วยความที่มันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย เราเหยียบปุ๊บเนี่ยโห มันมาเลยครับ มันมาไม่หยุดเลย เวลาเราจะเร่งแซงอะไรอย่างงี้นะครับผม ในรถคันนี้เนี่ยไม่ต้องรอเลย เหยียบปุ๊บรถมันมาเราพุ่งไปข้างหน้าเลยครับ แต่ด้วยความแรงของมันเนี่ยมันก็มาพร้อมข้อเสียนะครับผม โดยที่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยก็จะมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาเราขับที่ความเร็วสูงๆประมาณ 120 130อะครับผม มอเตอร์หน้าหลังเนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลาทำให้อัตราการสิ้นเปลืองไฟของเราเนี่ยสูงขึ้นเช่นกันครับ ที่ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 25-30 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถ้าเราขับทางไกลเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมที่ความเร็วสูงๆเนี่ย range ที่เขาให้ไว้ที่ 400 กว่ากิโลเมตรเนี่ยเราไม่มีทางทำได้ครับ อย่างตอนเนี้ยครับเขาขึ้นให้ผมว่าถ้าชาร์จแบตเต็มก็ได้แค่ 310 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ในเมืองเนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยรู้สึก แต่พอเราขับไกลๆอย่างเงี้ยมีผลครับ Volvo คันนี้นะครับมาพร้อม Adaptive Cruise Control ก็คือจะมีเรดาร์เนี่ยที่คอยรักษาระยะห่างระหว่างรถเรากับรถคันหน้า แล้วก็มี Lane Keeping Assist นะครับที่คอยให้เราเนี่ยอยู่ในเลนที่ถูกต้อง แต่ว่าเขาก็จะไม่ให้เราปล่อยพวงมาลัยนานเขาเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาจะส่งสัญญาณเตือนว่าให้เราจับไปแล้วเนี่ยครับผมเราต้องจับ เขาจะมีเซ็นเซอร์ที่พวงมาลัยนะครับ คอยตรวจจับจริงๆว่าเรามือเราเนี่ยอยู่ตรงนี้จริงๆไหม ที่ความเร็วสูงๆโดยปกติเนี่ยเราก็จะรู้สึกเสียงลมที่เข้ามาในภายใน เราไม่มีเครื่องยนต์สันดาปนะครับ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงเครื่องทำงาน เนื่องจากมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานเงียบมากๆ เสียงที่เราได้ยินก็คือเสียงถนน แล้วก็เสียงลมนะครับ ถือว่าเก็บเสียงได้ดีครับผม Volvo C40 คันนี้ นั่งข้างหน้าเนี่ยสบายๆเลยครับ แต่ข้างหลังเนี่ยผมไปลองนั่งมาแล้ว ข้างหลังเนี่ยเสียงลมจะดังกว่าข้างหน้านะครับ การเข้าโค้งนะครับทำได้ดี แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น SUV form เนี่ยเราก็จะรู้สึกถึง body roll มันนะครับ ช่วงล่างของ Volvo C40 เนี่ยก็จะมีcharacter ที่คล้ายๆกับ XC40 ก็คือช่วงบนนะครับผมมันจะนุ่ม เวลาเราเจอถนนที่ไม่เรียบนิดๆหน่อยๆครับช่วงบนจะนุ่มแล้วเราก็จะไม่ค่อยรู้สึก แต่ว่าพอเจอถนนที่ไม่เรียบมากๆ ที่ความสูงของถนนต่างกันมากหรือเวลาเราขึ้นฟุตบาทขึ้นอะไรเงี้ยครับผมมันจะค่อนข้างแข็งนะครับ นั่นก็คือช่วงล่างจะนุ่มส่วนบนแล้วก็แข็งส่วนล่างนะครับ Volvo คันนี้เนี่ยก็จะมีระบบ One Pedal Driving เช่นกัน สามารถทำให้เราเนี่ยขับในเมืองด้วยเท้าเดียวได้ครับผมก็คือคันเร่งอย่างเดียว เวลาเราปล่อยคันเร่งเนี่ยรถมันก็จะเบรก โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมในการปั่นพลังงานไฟฟ้ากลับมา แล้วก็หน่วงให้รถเราเบรกลง แต่คันนี้นะครับจะปรับระดับไม่ได้เหมือนตัวเกียกับ Hyundai Ioniq 5 นะครับ อาจจะต้องใช้ความเคยชินนิดนึงในการขับช่วงแรกๆ เพราะว่าเวลาปล่อยเนี่ยหน้าเราค่อนข้างทิ่มอยู่นะครับโหมดการขับขี่จะไม่มีให้ปรับใน Volvo C40 นะครับผมแต่จะมีให้เลือกว่าเราจะให้พวงมาลัยเนี่ยมันแข็งขึ้นกว่าเดิม เป็นพวงมาลัยโหมดสปอร์ตนะครับเลือกได้ บริเวณแผงหน้าปัดตัวแสดงข้อมูลนะครับ ใช้งานง่ายดูง่าย จะเห็นนะครับว่า Google Maps เนี่ยครับก็จะโชว์บนหน้าปัดนี้เช่นกัน ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากๆนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องละสายตาจากถนนเนี่ยเพื่อไปมองจอกลางจอตรงนี้นะครับ
อัตราการสิ้นเปลืองในเส้นทางที่ผมขับนะครับอยู่ที่ 21.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตร แต่ก็เป็นเส้นทางที่ใช้ความเร็วทั้งนั้นเลยนะครับ 120 130 ตลอด คำนวณจากขนาดของแบตเตอรี่เนี่ยผมจะสามารถขับได้ 350 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งน้อยกว่าระยะทางที่ Volvo ได้กล่าวไว้คือ 444 กิโลเมตร แต่สำหรับใครที่ขับในเมืองบ่อยๆเนี่ยและใช้ความเร็วไม่สูงก็จะสามารถวิ่งได้ไกลกว่านี้นะครับ ประมาณ 400 เนี่ยทำได้สบายมากครับ สรุปแล้วนะครับ Volvo C40 เป็นรถยนต์ที่ขับดีมากๆครับ บางทีขับกันจนลืมความเร็วเลย แล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับใครที่ชอบความสปอร์ตแต่ก็อยากได้ความเป็น SUV ราคาซื้อที่ไทยนะครับอยู่ที่ 2.75 ล้าน ขอบคุณที่รับชมวิดีโอผมนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ